ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องพวกเรา DIAไปมา คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการรีวิวเส้นทางนะครับ ขึ้นดอยอ่างขางนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายแยกหน้านี้แล้วนะครับ มาจากทางเชียงใหม่นะครับ ทางโน้นเราต้องเลี้ยว ซ้ายเข้ามาตรงนี้นะครับ จะเจอป้ายนะครับดอยอ่างขางนะครับ ขึ้นไป 25 กิโลนะครับ ใช้หมายเลข 1249 นะครับ หมายเลขทางหลวงนะครับ ไปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางทุกครั้ง อย่าลืมเช็คความพร้อมของรถ เช็คน้ำมันเครื่อง น้ำหม้อน้ำ เช็คลมยางเบรกช่วงล่าง กันนะครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเป็นทางในหมู่บ้านนะครับ เป็นทาง ราบนะครับ เรียบๆนะครับ ยังไม่เป็นทางดอยทางเขานะครับ เราตัดภาพมาเป็นทางขึ้นดอยเลยดีกว่าครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนส้ม สวนส้มอย่างนี้
สวนส้มนาที
สวนส้มนาทีนะ
ครับ
ต่อจากนี้ก็จะเป็นทางดอยทางเขาแล้วนะครับ สังเกตจะมีป้ายเตือนสีเหลืองนะครับ ตลอดทางนะครับ
อะไรบุตรวันเนี่ยบนนี้อ๋อบ้านมินี่ อ๋อบ้านมามินี่บได โอ้อยู่ต้นนี้ โอเคโอเค
ด้านหน้าก็จะมีป้ายเตือนสีเหลืองแล้วนะครับ ทางขึ้นเขาคดเคี้ยวระยะทาง 11 กิโล
นั่งดีๆนะพ่อจะขึ้นดอยแล้วนะม่อน ไปเยอะ
อ่าฮะ
ออกขึ้นดอยแล้วนะคะเบบีครับ ไปขี่เกียร์พ่อลูกห้ามห้าม นั่งดูเฉยๆพอ
ไปจะไป ช้
ครับ แนวเขตดอยผ้าห่ม ขึ้นแล้วนะลูก เขาขึ้นมาสูงแล้วไดมอนด์ สูงมากเลย โอ้ดูวิวเหรอ
ว้าว
แดงนี่
มันจะได้รถอันนี้แกว่าของว่าอย่าง
โอเค
แต่ผมว่าแตะหรอกม่วนเนาะ เรื่องของไทย ม่วน ฝาปิดนมอ้ายไปไหนไปซ่อนฝาปิดนมมาแล้ว No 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 ปุ่นปุ่นพอดอยปุ่นโอ้งามขนาด ไอ้หมูก็ท้องว่าอย่าง ไอ้รถสีขาวขนาดเขาถ้าจะชินตางเนาะ
No, no, no. No.
ม่อนขอนมเนี่ย มาเอาลูกห้าม
ของวันที่เดิมอันนี้มันจะนี่นะ
เออ
ตอนนี้มันจะโค้งหักสองเลยนะ
ว่านั่งแต่แม่นี่ใจ โอ้หักสองแล้วลูกว่านั่งแต่แม่ดีๆห้ามดื้อ
จับแมปก็ได้
ห้ามดื้อห้ามดื้อเห็นเนาะเห็นเนาะเดี๋ยวมันพอเนอะ ห้ามดื้อนะไอ้ต้องนั่งดีๆ มันไม่ใช่เหมือนดอยอื่นนะลูก ไม่ใช่เหมือนดอยอื่น ม่อนมา เดี๋ยวก่อนม่อนมาเคยมาเรื่องม่อนเคยมาตอนเดมอนอยู่ในท้องแม่ ตอนนั้นเดมอนอยู่ในท้องแม่อยู่ ใช้เว่นตาก่อนใส่ก่อน
เราจะใช้
มันเป็นโค้งแบบอันนี้เอง นั่งดีๆนะคะ ตอนที่ขาปิ้งมันเขาลงแล้วเธอเนาะ
อืม
อันนี้เราต้องคืน เตียง ตอนนี้เตียง
อะไร
แม่ ออกบ้าน9 โมง 4 ชั่วโมง มันสามารถถ่ายวิดีโอได้นานเป็น5 ชั่วโมงปุ้นนี่
แม่
ด้วยการมาตัดอีกมาตัดอีก
แม่ ใครบอก
ดูโฆษณา
รุ่นเนี่ย
iPhone มีที่ iPhone เดียว
ไอโฟนเนี่ย15
เออมันโฆษณา15เอาใช้13ก็ได้อยู่แบบ
ถึงเนี่ยเยอะถึงเนี่ย
ไล่ส้ม โอ้นี่งามจัง
ไร่ส้มอย่างนี้
นี่งามดีอะพี่เก่งอยากไปถ่ายรูปกับสวนส้มจัง
สมัยพรมัน ครับครับอะไร ไร่ส้มสมัยพร
แม่ มันต้องนั่งดีๆบอนห้ามรีบนะ มันจะเหมือนดอยทั่วไปนะดอยอ่างขาง ที่เคยมา ตังลาดคุณนะ
มาห้ามตลาด <laughs> ห้ามอ้อม
ทางอ้อมอีก แต่เขาไม่ได้มาตรงนี้
ทางอ้อมแต่มันจะไม่ค่อยชามตรงนี้
แต่ตอนลงเขาเราลงตรงเพ แต่ถ้าเอารถเครื่องออโต้ขึ้นนี่เธอว่าไหวก็พี่
ไปกัน
เพราะแกนนะ
อืม
สวนส้มงามขนาดนั้น
ค่อยๆขึ้นนะ
เห็นดอยเขา มาละเริ่มละเริ่ม ทางโค้งต่อเนื่องค่ะ จอดแม่ดีๆค่ะ
ประมาณนี้
อันเนี้ยจ้ะมันนอนพอเก่ง
นี่หักศอกนะจ๊ะ
เนี่ยโอ้ยหักศอกเลยค่ะ มันทำให้มัน บ้านเราว่าอย่างมันแปลงซอบลงแล้วเหรอเนาะ
ชอบลงเลย
มันบอกว่าจริงอะไรนั่นหรอ
ก็จริง
บอกก็จริงก็หน่อยละ
ก็จริง ก็จริงแต่ไหนก็แปลงเมื่อไหร่
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นโค้งหักศอกตัวเอสนะครับ
ก่อนอ่ะเขามันเขา มันมีอันเดียวนะกะ
ที่ไหนมา
ดูในหูมันยังดูน่ากลัวเลย
น่ากลัวอยู่ลูก
ก็น่ากลัวอยู่ฮะถ้าสำหรับฉันอุ้ยดอกนี่ยังมีอยู่เลยพี่เก่งสีชมพูเนี่ย ไม่ใช่ซากุระดอก ดอกสีชมพู ไฟให้สัญญาณแต่ป้าป้า ให้สัญญาณแต่
ใช่ใช่
เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว คนโลกเครื่องก็มาหรอก หูอื้อกะกินนมอันนั้น หูอื้อให้กินนมกลืนน้ำลายแล้วมันกลืนน้ำลาย ใช่ใช่ กลืนน้ำลาย น่าจะถึงแล้วเอง เป็น8 กิโล กินนมแล้วเหรอหูอื้ออ่ะ กินนมแล้วเจ๊ มีใครถ้วยมาไหมปะ มันมาแบบเส้นกันกะ
ใคร ใครยัง
เขาบอกค่อยขึ้นมาตามเส้นนี่กันก้า
ใครอ่ะ
คนต่างถิ่นไง
มันเส้นไหนครับ
เอ๊ะ ก็มาค่อยหันไขมาไงเส้นเนี่ยว่ามันมีไขมากับแล้ว
มันเทศกาลเลยมาเลยนะ นี่ลูก จอดรถฉุกเฉิน จอดรถ
ตก บนปุ้นอ่ะ ก็มันเนาะ พอตี้เฮากางเต็นท์เฮาผ่านบนปุ้นไง
หันฝั่งปุ้นดีกว่า ตี้เฮา หันฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ฝั่งตี้รถขึ้นมานี่ เครื่อง 1,200 มันจะขึ้นมาไหวเหรอวะเนาะ
ไหวครับ ได้หมด
สวีปนะ 1,800 ขึ้นสบายเลย ขับมาจากนี่ ใกล้ถึงแล้วเนาะ มาเดี๋ยว 1 กิโล ขึ้นเนินนี่มาก็ถึงแล้วกะ
ไหนอะ นี่กะ นี่เลยอะ ไหนวะ
แม่นละกะ เนี่ยกะ
ถึงแล้วนะจ๊ะ
ถึงแล้วนะจ๊ะไปจอดข้างกระบะ
แล้วนะครับ คนไปไหนหมด
ก็ว่า
อันนี้คือพื้นที่นะ
พื้นที่จอด
สำหรับการรีวิวเส้นทางนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ